พี่น้อย
จ้ะ
อีกกี่วันเสร็จเนี่ยหลังนี้งานก่อ
อีกสองวันเสร็จจ้ะ
อะไรนะ
อีกสองวันเสร็จจ้ะ
ทำไมทำไวจัง
เอยเพิ่งก่อได้สี่วันจ้ะ
เพิ่งก่อได้สี่วัน
จ้ะ
ก็นี่ไงมันไวจะเสร็จอยู่แล้ว
จ้ะ
และอย่างหนึ่งผมถามหน่อยมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าผมเปลี่ยนช่างอีกแล้ว
จ้ะ
พี่น้อยเป็นช่างใหม่เข้ามาอีกแล้ว ผมถามหน่อยพี่น้อยทำงานกับผมมากี่ปีแล้ว
ห้าปีแล้วนะ
ห้าปีแล้ว
จ้ะ
แล้วทำไมเขาเข้าใจว่าพี่น้อยเป็นช่างใหม่ของผม
ไม่รู้เหมือนกัน
วันที่ผมไปรับจำได้ไหมที่ไปรับที่สระบุรี
จำได้จ้ะ จำได้จ้ะ
อ่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าผมบอกว่าเปลี่ยนช่างอีกแล้วช่างเก่าเหมือนกับว่า ขับช่างเก่าออกเอาช่างใหม่อะไรประมาณเนี้ย พี่น้อยยืนยันหน่อยมองกล้องหน่อยกี่ปีแล้วอยู่กับผม
อยู่มาห้าปีแล้วจ้ะ
ห้าปีแล้วนะครับนะฮะ
อันนั้นก็คือเราเป็นเจ้านายเหมือนกันก็เลยไปช่วย
อ่า
ไปมามีสองชุดจ้ะ
อ่าคืออย่างงี้พี่น้อยเนี่ยไม่ได้รับงานจากผมเจ้าเดียว
จ้ะ
ก็ยังมีผู้รับเหมาเจ้าอื่นอีก
นี่จ้ะ
อ่าผมก็รู้จักผู้รับเหมาที่พี่น้อยทำมานะแต่เขารู้จักผมหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าไอ้คนคอมเมนต์เนี่ยเขาไม่รู้จริงไงพี่ เนาะเอาเป็นว่าอีกสองวันเสร็จนะ
อีกสองวันเสร็จจ้ะ
ชัวร์นะ
ชัวร์จ้ะ
เออเขาไม่ได้เป็นคนงานใหม่นะ อยู่กันมาห้าปีแล้ว เออ